โอ้โหมาแล้วโอ้สาวเสิร์ฟตามก้นเลยอ่า
เรียบร้อยเนาะ
โอ
มีไผเอาหยังแน่มีหยังตัวนี้ก๋วยเตี๋ยวบ่
้ อายมาสี่คนได้ดีแล้วอันนี้สี่ถ้วย
เอา
มาสี่คน
อ่า
เอ้ยมาสี่คน
ไมลอนอ้าวเว้าหยอกว่าหยอกแม่พี่น้องเอ้ยเอาสลายให้ชมได้เอาตายตาย
ลองของได้เนาะน่ะ
เคยกินส้ม
ซีฟู้ด
อ่
ได้
น่ะอันนี้กินกระจามเนี่ยมัน
าเจียว
กินก้อนเอา
นี่แหละ
น้องมวยบ่กินเผ็ดเนาะเพิ่นเนาะแต่ว่าสู้ฮ่าสู้ฮ่าอยู่
ต้องมี
ถ้าไผอยากกินเผลอแล้วมาร้านนี้เด้อแซ่บที่สุดเลยร้านโปรดร้านประจำเลยเด้อ
ห่านไผน้อบัด
มาอุดหนุนแหน่ร้านสะเกิ้ง
เออตั้งอยู่
บ้านนาแพกข้างสามแยกต้นขาม
เออ สวัสดีเด้อสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สสนนอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาผมมาพอสนุมนีกะเดินทางมาที่บ้านน้องป้าเพิ่นเนาะบ้านเก่าบ้านเดิมเพิ่นพี่น้องเอ้ยอยู่พี่ละกลางหมู่บ้านเนาะพาน้องเพิ่นมาเพิ่นว่าสะอ่าแบตโทรศัพท์อยู่เฮือนว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ กับทางน้องเพิ่นก็สิพามากินอีหยังก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ยกลางหมู่บ้านเนาะ ทางสนวนก็บ่เคยมากินแต่ว่ามาหาน้องเพิ่นดูอยู่แต่บ่เคยมากิน อ่าข้าวเปียกหรือว่าเฟอ ก็บ่คิดว่าสิมีเนาะพี่น้องเนาะอาจังไดก็ไปเบิ่งไปชมกันเนาะพี่น้องเนาะว่าร้านเพิ่น อ่าขายข้าวเปียกอยู่ไสอยู่ใกล้กับบ้านน้องปลาบ่หรือว่าไกลกันเนาะพี่น้องเนาะ โดยจังไดก่อนอื่นก็ทางสนวนฝากในเด้อพี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุขคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสนวนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยอาจังไดก็ไปรับไปชมพร้อมกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พากันไปทางใดเด้พวก นี่ก็มากลางหมู่บ้านเลยว่าเฮือนทางน้องปลาเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย อืมเฮือนกกเฮือนเหงา
เรามีโอกาสเข้ามา เพื่อนชานน้อง ปลาตอนอัน
หืม
ทางสาวนวล
สบายดีจ้าแม่นวลคนสวีย
สบายด แหม
สบายดีเด้อสาวนวล
อ่าสบายดีสบายดี
สบายดีเด้อ
เอา
ไม่ได้จืดแล้วมัน
พากันตรวจสอบเบิ่งหยังทางบน
ฮะ
ไม่ได้จืด
คนแต่ว่าแม่นวลช่วยแม่ไล่จืดมื้อนี้ตายคัก
หืม เอาคือว่าจั่งซั้นบัด
อ้าวไม่ได้ไปแต่งงาน
เออ
ข่อยบ่ได้แต่งหน้าเด้มื้อนี้ว่า
เออ ตรวจสอบเบิ่ง
เลย
ทางเฮือนบ่นี่ล่ะ มีหยังหายบ่
มี
มีแต่เพิ่นเออมี
เอามีหยังเด้
มีหยัง
ห้อยตีนบ่เห็น
โอ้ย
โอ้ยเนาะว่าตกใจว่ามีหยังหายว่ามีหัวเนาะเกลียวว่า
เออ
มีของเหี่ยวว่าหา แนวหาบ่เห็นดีได้ตัวนั้นน่ะ
เว้าง่ายๆก็ยังเครื่องของยังครบคือเก่า
โดย
อืมครบอยู่เนาะเพิ่นก็แต่น้องเพิ่นก็ย้านอยู่
อืม
เจอหงายหลังแล้ว
ค่ะแต่ก็ดีแล้ว
หือสร้างว่าสร้างเหตุแท้น้องปลานะ
อืมอืม โดย
เอาคือมีไม้มีตอกบ่ได้ไปประกบประกอบเรือนเจ้าบ่ล่ะ
มาตัวนี้เจอตัวนั้น
หือ
เพราะว่าไม้เฮือนเจ้าก็ยังบ่พออยู่นี่เอาไปแล้วเด้อเด้อ
เออ
บ่แล้วอย่างเขาให้
แม่น ยังหลายอยู่เนาะ
<laughs> เออเอาว่าหยอกว่าหยอกแม่พี่น้องเลย
เอ อๆ
อ่ะๆไปซะปะ
เอาสิไปทางใดกันนี่
ไปห้านเพอ
ฮะ ใช้หันเผอเด้
ไปฮ้านเพอไสนั่นล่ะ
ลาบูลาบู
ลาบู
เอา
กินลา
ลาบู
สิ
บูเลย
ลาบูลาบูบู
สิกินลาบูหรือว่าสิกินหยังอันนี้
กินเพอ
บ่ฮู้นำเด้มีหยังลาบูค่ะ
ฮะ
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
เออ
หมายความว่าได้ใด
ฮะ
หมายความว่าได้ใด
ลาบูบ่
เออ
ตุ๊กตาลาบูบูอะเด้
โอ้ยเนาะ
<laughs> จ่ายคักเนาะไปไปไปโทรศัพท์น้องกระตาเฮาไปลูกไป
เออหมวย อืมไปๆอยู่ไสล่ะฮ้าน
อ่าเดี๋ยวย่างไปหันเผอไปสะนวนไป
อืมฮ้านค้าฮ้านเพอ
เดี๋ยวเอาของแม่เขา
เอารถเราจอดไว้นี่บ่
เจอไม่ได้เนาะ
อืม
เรียกว่าลงมาดื่มถือว่า
แม่น
ได้อยู่ดอกเนาะ
หึค่าเดียวเนาะ
หรือว่าสิกินเพิ่มนะ
โอ้ทางน้องเพิ่นพาไปฮ้านค้าพี่พี่น้องเอ้ยเอ้ามาฮอดปึบก็ไกวน้องน้อยเลยอันนี้น้องหมวยก็ได้อืมไกวลูกว่าตรงเตงตรงเตงอยู่เออสั่งได้ล่ะมีหยังแหน่แม่ค้าเพิ่นขาย
มีเผอ
เปียก
กับเปียกร่อน
อืม
เจ้าสิกินหยังสะนวน
ซุมเจ้าเอาหยัง
ข่อยเอาร่อน
เอาร่อน
ข่อยกินอีเมลอนเมลอนเลย
อืมจักเบิ่งไปสั่งแม่ค้าก่อนเพิ่นอยู่ไสข้างในบ่ล่ะ
ได้เป็นวันได้
เออไปไปหาโต๊ะเก้าอี้นั่งอืมแม่ค้าเพิ่นขายเครื่องไสเอ้าจ๊ะเอ <laughs> สบายดีเด้ออ่ามีหยังแหน่แม่ค้า
เปิดร่อนข้าวเปียก
อืมเอาข้าวเปียกให้ข้อยถ้วยหนึ่งเด้อมีถ้วยเท่าไหร่ล่ะ
สิบห้าซา
ตัวใดดีวะ <laughs> เออเอาสิบห้าดีกว่าเนาะเอาสิบห้าเด้อข้อยเด้อข้อยย้านบ่เบิดนะข้อยกินน้อยๆอ่ะถ้ามีค่าเพิ่นอันบ่สิบห้าคือกันเบิดบ่อืมโอ้มีมีอู่ตำเฮ้ยอิหยังกี้บ่
กี ด้วย
โอ้เพิ่นตำหยังล่ะอันนี้น่ะ
ตัด
อืมยังมีอยู่เนาะเขตบ้านเจ้าเนาะ
แล้วหมดก็ยังมี
บ่จะตำเป็นบ่อืมเขาเอิ้นกี้ทางเอื้อยเอิ้นพืมบ่อิหยังวะลืมแล้วล่ะตำแพตำผะเพตะเลาะตะโลเนาะ มีเครื่องปรุงเพิ่นบ่นี่
เออ
อันนั้นลูกชายเพิ่นน่ะ
อืม
เอาเพิ่นอยู่เรือนผู้เดียวบ่ซะละ
ลูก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 เอ้ย
ลูกไผก็ ลูกลุงเจ้าบ่
ฮะ ลูกไหนคะ
น้าสาวเจ้าอีก อืมอยู่ใกล้กัน
คนใด
อันผู้เฮ็ด
ผู้นี้ฮะ
อันนี้เด้
<coughs> ผู้เฮ็ดเผลอให้นี่ดิ
เฮ็ดเฟอ
ซ็อกเกอร์
อ๋อ
คือว่าเอื้อยน้องกับเจ้าอีก
ลูกละสื่อจอมศรี
อืมเอื้อยน้องกับน้องปลา
อืมอันผู้ขายเพอนี่บ่เป็นน้องของเจ้าอ๋อบ่ได้ก็ในอันใกล้ๆแถวเรือนเจ้านี่แม่นเอื้อน้องเจ้าเบิดนะแถวนี้เนาะ
สาว อันนี้ก็แม่น
อืม
เออ
หายากเวลาเขาต้องมัดรถ
มา ไปพี่น้องเอ้ยเรือนน่ะเนาะ แบบอันเป็นผ้ากระจาดก็มีได้อพี่น้องยังเป็นแบบผ้ากระจาดอยู่ได้นี่นะ
ใกล้กัน
ยังเป็นแบบเรือนเก่าแก่คือแตะกี้น่ะเนาะน้องปลาเนาะ
พากระจะพากระแตะ
อันอันเรือนหลังใหญ่นั่นก็แม่นเอื้อน้องบ่
สานเอา
เพื่อนเราก็นะ
แม่น
ไหนกันนะแม่นละ
โอ้เรือนแบบได้เรือนพี่น้องอันทางแม่เจ้าบ่หรือว่านี่ใด
เอ่อทาง แม่เฒ่า
ทางแม่เฒ่าทวดผู้เพิ่นเสียนั่นบ่
อืมลูกเอื้อยลูกน้อง
เลย
ลูกเอื้อยลูกน้องจังซี่บ่ล่ะ
อืมอือๆโอ้
อืม
อา สั่งเบิดทุกคนแล้วบ่
เลยเจ้าดิ
จะให้กินยัง
อ้าว มีหยังแหน่ซะแนะนำดู
มีร่อนเผลอแล้วก็ข้าวเปียก
กับ มีสามอย่าง
เลย
อืม
กินอะไรก็ได้ว่ะ
กินอะไรก็ได้ขอแต่แนวกินว่าซั่น
สั่งแล้วเหรอวะ
เอาถ้วยเท่าใดลูก
สั่งได้ละ หมวย
สิบห้า
เอาถ้วยสิบห้าคำกินบ่อิ่มจึงสั่งใหม่เนาะ สั่งถ้วยใหญ่หลายย้านกินบ่เบิดเดี๋ยวเสียดายของ
เวลาจะอย่าง เอาเผลอบ่
ฮะ
เรื่องนี้
เอาร่อนก็ได้ข้อยก็
โอ้โห
ไปสั่งแม่ค้าเด้อ
อีเมลอนเมลอนเลย
เอา
อืมไม่ร่อน
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
ให้เราหมวยไปสั่งแล้ว
เลยอ้าวๆร่อนเด้อแม่ค้าเด้อ
อืม รอทางแม่ค้าเพิ่นเอามาให้ไผเด้สิ
มีสี่
โดย
ได้กิน
ชาม
โดย
ก่อนนี่
อืมอือๆ
ปลาให้ปลาก่อนหึเป็นหยัง
เขาปั่นโฉกรถปั้งเขาเขียวออกเลย
อ๋อ
ได้ค่ะ
แม่ค่ะเอ้ยน้ำมะเขือเทศเอามาเติมเด้อ
มีเพิ่นว่ามาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เลยว่า
<laughs> มันคล้ายๆนั่นแท้ล่ะ
อยากกินเพอว่าซั่น
คืออยู่แท้ล่ะ เจ้าอันจุกผมขึ้นมื้อนี้ฮะ
เป็นหลานบ่นี่นะ
เออคืออยู่
ลูกลูกของละสาวบ่ ลูกของละสาวบ่นะ อ๋อ
ลูกชอบจีน
เฮ็ดอื้อนำดูซะเฮ็ดอื้อนำอยู่ เฮ้ย <laughs> แฮงคือบาดนี้ <laughs> เออ
พาเขามาในบ้านมันแบบมี อันอยู่อยู่พี่กับอยู่พุ่นตัวได้ม่วน
โอ้เราก็คือเสือกเสร็จน้อยแท้มันเนาะมัดอูให้ลูกเรา
อยู่หน้าม่วนกว่าบ่ เอออยู่ในบ้านที่เป็นน้ำเงียบกว่าบ่
เย็นเนาะนอนสบายจักหน่อยกันนะ
เออเออเออเลยเลยพี่น้องเอ้าเดี๋ยวรอถ้วยเพอถ้วยยางบาดนี้เนาะ
อ้าขอพี่น้องผู้หิมเฮือนหิมสวนเพิ่นเนาะอันนี้ก็ทุ่งไร่ทุ่งนาพ่อพี่น้องเอ้ยผู้น้ำในหง บรรยากาศ รอบเที่ยง อุดมสมบูรณ์ยามฝนมาแล้วก็ได้ เอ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 คือใหญ่แท้เนาะลูกแล้วเนาะจักปีละอืมหือลูกซ่อนไทยลาวโอ้
โอ้เรียนลูกช่อนไทยลาว
ผัวเราเป็นคนจีนบ่ล่ะเอาแล้วอยู่ไสอะผัวเราไปไปเวียก
โอ้อันนี้ถือว่าราชาได้เนี่ยคนจีนบ่
โอ้อ่ะผัวไกลอีหลีซะ
แต่งงานน่ะบ่ลูกแต่งแล้ว
นี่ดิอันอันอันดอกไผ่นะโคมโคมไฟ
โอ้โคมไฟแบบมันเป็นคนจีนเด้เนาะโคมไฟแดงอะเนาะ
อืม แต่เพิ่นไปทำงานตอนนี้ค่ะ
ทำงานใช่น่ะโอ้
นานๆเพิ่นมาทีหนึ่งบ่ล่ะโอ้
เอายันยันเราเมื่อเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่บ้านเนาะเนาะ
อยู่แถวไหนจีนอยู่แถวไหนเซเซโนหรือสวรรค์
เอออันนี้ก็บ่ทราบ
อ้าวว่าจักข้อมูล <laughs>
ใครบ่เป็นใครบ่ได้ว่า
บ่ได้ถามเลา
ย่าเฮาก็บ่ค่อยถามนะเนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวบ่
อืม อืมเรื่องเรื่องส่วนตัวเพิ่น
โดยเฮาก็รู้อยู่หารู้คร่าวๆแหละเนาะ
แต่เพิ่นแต่งงานได้ซะละแต่งแบบจีนบ่
แต่งแล้วลืม
อื
<laughs> โดยโดยโดยให้พี่น้องเลยเนาะอ่า
ม อันนี้ลูกครึ่งจีนลาว <laughs> ลูกครึ่งจีนลาว
ลูกครึ่งจีน
เออเนาะ
มนุษย์ปลาลูกครึ่งไทยลาวนี่นะนี่ลูกครึ่งจีนลาวนี่
นอนคักอะดี
อยู่จีน
อ่ะจั่งใดรอทางแม่ค้าเพิ่นเอาข้าวเปียกมาให้กินพ่อพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวแม่ค้าเพิ่นก็ยังนั่นอยู่ไปย่างไปนั่นบอกเอาไปโจมซะเพิ่นบอกมาถวดได้มา
อืม โอ้เพิ่นสัญลักษณ์เพิ่นได้ผัวจีนพ่อพี่น้องเอ้ย
จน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 ้
มาแล วโอ้สาวเสิร์ฟตามก้นเลยอา
เรียบร้อยเนาะ
โอ
มีไผเอาหยังแน่มีหยังตัวนี้ก๋วยเตี๋ยวบ่
้ อ้ายมาสี่คนได้ดีแล้วอันนี้สี่ถ้วย
อ้ายมาสี่คน
เอา
อา
กันอ้ายมาสี่คน
เมลอน
อา
เมลอนบ่นี่
เมลอน
นี่ก็เมลอนอ่าเจ้า
อันเนี้ยเออ
เอาสองถ้วยว่าน้องปลานี่
อา
คอย
ไม่ไรอันนึง
ฮะ
เบิดอยู่บ่เบิดอยู่บ่
เออคอยคอยเอาสั่งอ้าวว่าหยอกว่าหยอกแม่พี่น้องเอ้ยเอาสลายให้สมได้เอาตายตาย
ลองของแน่เนาะล่ะ
เคยกินส้ม
วิธีปรุง
อ่
ได้
ค่ะตอนนี้กินกะจามได้บัด
าเถียง เอาข่อยบ่ห้ามยันเบิดอยู่ขวดเนาะ
ไอได้บัดน้องปลา
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โอ้
อืมใช้ของน้องมวยนะ
บ่ต้องซีมเด้อเดี๋ยวมันสิคือเจ้าสิสูท้อง
ยัง ฮะ
ปรุงได้แม่หมวย
ปรุงลูกปรุง
เด้อวาสนาข้อย
เป็นยังไง
ได้มา
ฮะกินกิน
มีน้
รู้ว่า
โยเว้าว่าซั้น อืม
เป็นนี่ได ขาดยัง
ยังไม่พอ
ป้าด
เพิ่มเติมอีก
ป้าด
ทำไมเธอกินได้แบบเนี้ย
บ่พอบ่เพิ่มเติมเพิ่มเติม
น้ำส้มให้พี่น้อง อืมอืมอืมเอาเอาแล้วแต่แล้วแต่ผู้มักผู้ชอบเนาะขึ้นกับผู้มักผู้ชอบแม่พี่น้องเลยมักบ่ได้ก็ปรุงเอา
เอาที่สบายใจ
แกได้กินแต่น้ำตา
เอออยากกินเผ็ดก็ใส่ละลายย่องอยู่หั่นลูกจับย่อขึ้นอยู่ ยา ซีมพริก
นี่มานะ
เบิ่งน่ะย่องอยู่ โอ้ยบ่จับจับอันบ่บ่แม่นนั่นแบบเฮาเอาคีบขึ้นนะ โอ้
ร่อนบ่
ร้อน
อือฮึ
เมลอน
อืม เพิ่นมักร่อนเนาะ
อึ๊บ
ปลา
เงาะ สมแล่นเข้าป่านำบ่ทัน
บ่ แบบบอ
อร่อยจังเลยว่าซั่นติ
อ่ะสดอึ๊บ
ไม่ส้ม
โอ้บ่ฮ้อนบ่
โอ
อื้ ม
แบบไรสแกนนะ
แซ่บมาก
แซ่บมาก
เออแซ่บ
ร้านโปรด
ทานโปรด
แซ่บหลาย บริการ
บริการก็คือเอื้อยหมวยตัวเล็กนะ
<laughs> อ่า
เป็นไงลูกซีเบิ่งทางน่ะ แซ่บบ่เออ
เบิ่งของเพิ่น อืม
เป็นที่ได้ทางนี้
บ่ได้ใส่พริกบ่ล่ะ อ้าว
ไปบ่ได้กินเผ็ดได้นี่ได้
อืม รสชาติจืดๆ
ลองเบิ่งเจ้าบาดนี้อึ๊บ
<laughs> ทำใหญ่คน
เอาเอาใหญ่ๆแล้วแซ่บบ่
ไปกินได้ปานนั้นฮ้อน
อื
อึ๊บ
ม เรียบร้อยล่ะ
หนึ่ง สอง
นะ
ไปเนาะบัด
ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
หือ
นะให้โทร
อ่ะ จั่งใดก็ให้ทางน้องเพิ่นกินเนาะ ก็สิได้สต็อปคลิปไว้ก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย ย้านอ่าน้องมวยกับน้องปลาอาย เอ้ <laughs> เลยปะโทเป็นจั่งใดล่ะ หือ
เผ็ด
คือสู้ฮ่าสู้ฮ่า <laughs> โอ้
บ่สู้น้องปลาดอก
ป๊าน้องปลาสองถ้วยซ้อน
สองถ้วยซ้อน
ดึแท้ล่ะอันนี้ เบิดบ่หั้นน่ะ อื
เหลือแต่น้ำนี่เบิ่งนี่
ม เอาตอนไปเบิดแล้ว
เหลือแต่น้ำกับกระซ้ำ
ตัวที่สองบ่ตัวที่สอง
ที่สอง
อืม
ข่อยยังกินบ่เบิดได้สะนวน
ถือว่าน้องเพิ่นมักแซ่บดีแล้วเนาะอืมเจ้ากินบ่เบิดเนาะ
ข่อยยังกินบ่เบิดอยู่ อืม
อื
เสียดายเด้
ม แซ่บบ่ล่ะ
แซ่บ
อืม แซ่บว่าซั้น
น้องเพิ่นว่าว่าแซ่บข่อยลองชิมดู ส้ม มาอยากซิ
เป็นจั่งใด
หวาน
สมๆหวานๆก็ง่ายกับว่าขออนุญาตน้ำแรงเข้าป่าแล้วมาท่านสะนวน
โอ้ ส้มแรงเนาะ
แม่นน้องเพิ่นมักกินสม
นี่พอได้นะ
อืม
พวกนี้
แล้วพ่อก็แม่เลยถามเนาะ
โอ้ เลามาแต่ไสหั้นล่ะ
มาแต่ทุ่งนะ
อืม รถไถแตกแล้วถอยมานี่เนาะ สีข้าวมาแต่ไสเด้ อืม รถอีแต๊ก
เอาไหม
กินก่อนเอา
ไม่อิ่มละ
น้องหมวยบ่กินเผ็ดเนาะเพิ่นเนาะแต่ว่าสู้ฮ่าสู้ฮ่าอยู่
ปากจืดต้องเป็นสีแดงดิ
เออ
เผ็ดไม่สีขาวบ่พออืม
อืม
สีขาวซื้อปุ๋ยน้ำแก้กรอกคนบอก
แต่น้องเห็นดิบ่อืม
เออเนาะลืมแต่เราเห็นมันก็ว่าไปในกรอกแก้กรอก
<laughs> มีเก่งกอกแถวเขตนี้มีแต่น้องเห็น
น้องเห็นเนาะน้องเห็นลืมโทษทีโทษที
<laughs>
เคยให้ว่าเคยซกเผยเบิ่งกันเยอะแต่นวลได้สดได้เจ้า
โอ้เคยย่อยเคยยังอืมสุดท้ายก็สดแน่นอนล่ะ
สุดท้ายย่อถ้วยบ่นี่ฮะ
เห็นนะกินน้อยนะ
อยากหัวนะ
บ่เป็นหยังเนาะแบบเรากับเด็กน้อยกำลังอันนั้นเนาะ
เห็นเลยอยากหัวนะ เห็นเลยอยากหัวนะ
กำลังกิน
เด็กน้อยกำลังกิน
กินข้าวแซ่บเนาะอื
อืมกินข้าวแซ่บเนาะว่าซั่นเด็กน้อยกำลังกินบ่เป็นหยังให้พี่น้องเอ้ยเอาเรียกเอาให้มันใหญ่
ม ยังบ่ใหญ่พอวะ
ยังบ่ใหญ่พอ
อีแม่จำ แม่ตำช่วย
อ่าโตเบิดเลยบาด
ม่วงวามนี่เหลือแต่น้ำ
มีแต่น้ำบาดนี้โอ้ทางของสาหร่ายยังเดือตอนอยู่
อิ่มเลยสนวน
อืม
อีซ้ำ
ไว้แท้น้องปลากิน
ได้หย่ำอยู่บ่ลูกหย่ำอยู่บ่เนี่ยฮะ
บ่ยามเดินซื่อๆ
คือสิหิวข้าวเนี่ยเราก็ได้
อืมหิวแล้ว
อืม
ตอนน้องเพิ่นบ่พามาก็บ่ฮู้ได้เฮาก็ได้เบิ่งเดียวเข้ามาคือบ่แม่นร้านค้าเนาะร้านนั้นก็
อืมเพราะว่าเราก็เฮ็ดบ่ใหญ่เฮ็ดแบบพออยู่พอกินนะเนาะอึ๊บได้บ่อิ่ม
แม่น อืมเป็นจั่งใดล่ะหืออึ้งตึ้งบัดนี้อืม
ชอบเลยบ่
ไปหอยลงมาดิ
หมวยเลยซะ
บ่ยากดอกเมื่อนี่ก็ร้อนซักเสื้อผ้าก็ร้อนลง
เบิด อืมเรียบร้อยเนาะล่ะเนาะอิ่มเรียบร้อยบัดนี้
ดื่มต่อไปไล่เจ้า
เอาเพิ่มอีกบ่ถ้วยหนึ่ง
อย่าว่าเถอะ
บ่
ข้อยอิ่มแล้ว
บ่
พอแล้วเขาก็บ่
ถ้าพอกินหลายเนี่ยก็สองถ้วยพู้นแหละ
บ่มี
กินเก่ง
อืมเราขายแซ่บได้ได้ไหมคะเราก็ขายแซ่บได
มือมือหนึ่ง้สี่ห้าโล
เอาแซ่บแน่
อืม น้ำซุปเราก็แซ่บโฆษณาขายให้เราแล้วแม่บัดนี้น้องมวยโฆษณาขายแล้วแม่ฮะ
เพิ่นได้กินเพ้อมาหานี่เด้อติ
เออว่าได้ไหมล่ะ
ให้น้องปลาผู้ใดอีกหลายถ้วยเนาะ
ฮะน้องปลา
น้องปลาเป็นคน
เจ้าสองถ้วยต้องอ่า
ต้องมี
ถ้าใครอยากกินเพอแล้วมาร้านนี้เด้อแซ่บที่สุดเลยร้านโปรดร้านประจำเลยเด้อ
ร้านไผน้อบาด
มาอุดหนุนแหน่ร้านซาวเกิ้ง
เออตั้งอยู่
บ้านนาแพกข้างสามแยกต้นขาม
เออ
<laughs>
ติดต่อเบอร์โทรบ่ฮู้เอ้ย
ใครอยากก็มากินเถอะ
อืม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 เอาหยอกเว้าหัวกันไปเนาะอีหล่ะเนาะ
เออว่าหัวกันไป
อืมเอา
แซ่บนะ
อิ่มเรียบร้อยเฮาก็สิได้จ่ายเงินจ่ายคำเพิ่นกลับบ้านบาดนี้เนาะเออหรือสิกินต่อ
บ่พอ
บ่ได้ <laughs> เออเออเออ
ว้าวส่งมาสองถ้วยเลย
<laughs> อิ่มเต็มที่แล้วเนาะล่ะเนาะอืมเอาเอาไป
ตัวแรกมาทางนั้นทางตอน
ได้ก็ขอจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ว่ากินกันเรียบร้อยแล้วเนาะก็สิได้พากันกลับบ้านกลับช่องบาดนี้เมื่อส่งน้องปลาน้องมวยคือเก่าเอาจังใดคลิปนี้สบายดีล่ะ
สบายดี สำบายดี
เออสบายดีทั้งสาวใด
โดย
อ่ะโอเคเพื่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มากลางหมู่บ้านเนาะคือว่าทางน้องปลาและก็น้องมวยเพิ่นพามาเพื่อนพี่น้องเอ้ยก็ได้ว่าพากันมากินข้าวเปียกหรือว่าเพอเนาะทางร้านเพิ่นก็มีสามสี่อย่างเพื่อนพี่น้องเอ้ยโดยอาจังใดคลิปนี้เนาะทางสนองก็สิได้ขอจบคลิปก่อนเพื่อนพี่น้องเอ้ยก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุขคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสนองเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดี